สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเต้ยจะมาเปลี่ยนลุคนางแบบนะครับอันนี้เป็นนางแบบนะครับที่เริ่มมีผมขาวนะครับฉะนั้นเวลาคนเริ่มมีผมขาวเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะแก้ปัญหาด้วยการโกกผมหงอกเนาะแล้วก็จะเติมทุกเดือนเลยซึ่งวิธีเนี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยจะต้องเติมทุกเดือนเติมทุกเดือนแบบผมขาวขึ้นมานิดนึงก็คือต้องเติมละแต่ว่าวิธีหนึ่งที่จะทำให้หลายๆคนเนี่ยใช้ชีวิตกับผมขาวได้อย่างไม่รู้สึกว่าจะต้องแบบเติมโคนทุกเดือนก็คือวิธีการทำไฮไลท์เพราะว่าเวลาทำไฮไลท์เนี่ยมันเป็นการพรางหงอกมันไม่ใช่การกบหงอกพอมันพรางหงอกปุ๊บเนี่ยเราสามารถอยู่กับเขาได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนเลยเพราะว่าเวลาทำไฮไลท์ใช่ไหมครับถ้าเราทำช่อเล็กมันก็จะไปพรางกับหงอกมันจะทำให้หงอกอ่ะเห็นชัดน้อยลงแต่ถ้าเราไปโกกปุ๊บมันก็จะสีเข้มใช่ไหมครับพอเวลาหงอกขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเห็นชัดเพราะมันเป็นสีขาวฉะนั้นนะครับวันนี้เต้ยจะทำเป็นเทคนิคไฮไลท์นะครับทั้งหัวโดยไฮไลท์วันนี้นะครับเราจะไม่ได้ใช้การสอยนะครับเราจะใช้การสไลด์นะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับว่าสไลด์ยังไงโดยเราจะทำทั้งหัวนะครับแบบรวดเร็วเลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าไฮไลท์เนี่ยต้องใช้เวลานานแต่ว่าถ้าใครมีเวลาน้อยนะครับวิธีการสไลด์เนี่ยไวมากๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าทำยังไง สำหรับผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นตัว Molly นะครับ Bright Bleach ตัวนี้เลยนะครับจะเป็นผงสีฟ้านะครับเราจะใช้กับไฮโดรเจน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราส่วน หนึ่งต่อสอง นะครับทั้งหัวเลยโดยเต้ยนะครับก็จะใส่ในฟอยล์นะครับเพื่อให้ได้ความสว่างสูงสุดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มทำไฮไลท์กันเลยครับวิธีไฮไลท์ในวันนี้นะครับก็คือง่ายมากๆเลยก็คือแบ่งสีเลยครับทุกคน เดี๋ยวเต้ยจะทำด้านข้างให้ดูก่อนนะครับแบบรวดเร็วนะครับและเดี๋ยวจะทำนอกกล้องนะครับเดี๋ยวมาดูตอนที่ทำห่อฟอยล์เสร็จแล้วนะครับว่าเป็นยังไง เวลาเราจะสไลด์นะครับทุกคนก็ให้เราเนี่ยแบ่งผมแบบแนวนอนเลย แบบนี้เลยนะครับ ติดกิ๊บออกไปเวลาสไลด์ก็คือปกติถ้าเราทำไฮไลท์เราจะสอยอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่เวลาเราสไลด์เรามีเวลาน้อยนะครับแต่ให้ผลลัพธ์เนี่ยคล้ายคลึงกันแต่ว่าเทคนิคก็คือว่าให้เราเนี่ยสไลด์บางๆโดยเวลาที่เราสไลด์นะครับมันจะต้องบางมากๆนะครับคือว่าถ้าเอาหนังสือพิมพ์มารองเนี่ยก็คือสามารถอ่านหนังสือพิมพ์ได้นะครับ บางขนาดนั้นเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ป้ายไปเลย อาจจะต้องไม่ไม่ต้องชิดโคนมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผงฟอกเนี่ยมันจะค่อยๆทำงานขึ้นไปข้างบนเอง นี่แล้วก็สไลด์แบบนี้นะครับ พอช่อต่อมาปุ๊บเราก็สไลด์แบบนี้เลย เห็นไหมวิธีนี้มันก็จะไวโดยที่เราไม่ต้องสอยแต่ว่าเวลาเราเป่าออกมาเนี่ยทุกคนก็จะดูไม่ออกเลยว่าเราสไลด์เพราะว่า section เราค่อนข้างบางนะครับ พอ section เราบางปุ๊บ มันก็จะทำให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วเราก็จะทิ้งเวลานะครับไว้ประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีนะครับเราก็ค่อยๆเช็คในฟอยล์เรื่อยๆนะครับถ้าสมมติมันได้ระดับที่เราต้องการแล้วก็สามารถแกะแล้วก็ล้างได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะล้างอย่างเดียวนะครับโดยที่ไม่ต้องสระแชมพูเลยแล้วเดี๋ยวมาใส่สีกันครับโอเคครับทุกคนเราก็ไปล้างไฮไลท์มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามันดูเป็นธรรมชาตินะครับไม่ได้เห็นว่าเป็นท่อนหรืออะไรเลยเพราะว่าเราจับบางมากๆนะครับอย่างที่เต้ยบอกกันไปว่าถ้าอยากสไลด์นะครับต้องสไลด์บางๆนะครับมันก็จะดูเป็นธรรมชาตินะครับเดี๋ยวโคนนะครับเต้ยจะใช้เป็นสีเบอร์ห้าหนึ่งแปดอันนี้นะครับอันนี้นะครับถ้าสมมติใครมีผมขาวเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยปิดผมขาวได้ด้วยพร้อมทั้งเป็นสีแฟชั่นด้วยนะครับถ้าใครที่แบบมีผมขาวก็สามารถใช้ตัวนี้เดี่ยวๆเลยนะครับในการปิดผมขาวนะครับพร้อมกับไฮหกหรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครที่ผมเส้นใหญ่อาจจะต้องใช้ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าผมเส้นเล็กก็ใช้ หกเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ แล้วก็ตรงปลายนะครับเต้ยจะใช้เบอร์เก้าหนึ่งแปดนะครับเดี่ยวๆเลยนะครับบวกกับแม่สีม่วงนะครับประมาณนิดนึงถ้าสมมติเต้ยใช้ เบอร์เก้าหนึ่งแปดนะครับประมาณหกสิบกรัมนะครับเต้ยจะใช้แม่สีม่วงแค่หนึ่งกรัมเท่านั้นนะครับแล้วก็ไฮ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะใส่ตรงปลายที่เหลือนะครับเดี๋ยวโคนเต้ยจะแต้มๆแบบรวดเร็วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ปลายกันแล้วก็จะทิ้งเวลาไว้ทั้งหมดสี่สิบนาทีครับ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยครับ โอเคครับเราใส่สีเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สามสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวเราล้างแล้วก็เซตให้ดูกันครับ คนเสร็จแล้วครับเป็นไงบ้างครับ ดูจากรูป before แล้วตอนนี้อ่ะเดี๋ยวขอนางแบบหันซ้ายนิดนึงนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็น หม่นๆนะครับ จะติดม่วงเล็กน้อยนะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะครับ เพราะว่าม่วงที่เราใส่มาเนี่ยเพื่อที่ว่าเวลาผมมันเฟดอ่ะมันจะได้ดูหม่นสวยนะครับ สีนี้นะครับ คนมีอายุทำได้นะครับ หรือว่าจะวัยรุ่นก็ทำได้นะครับ เพราะว่าอ่ะดูจากลุคนะครับ ไม่ได้ดูแก่เลย ไม่ได้ทำให้ดูแก่นะครับ ต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่นะครับ ว่าไฮไลท์เนี่ยไม่จำเป็นต้องดูแก่ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถทำให้มันดู modern นะครับ ดูเข้ากับกาลเวลานะครับ มันดูแบบว่าเออผมมัน soft นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ ถ้ามีหงอกนะครับ ก็จะช่วยพรางหงอกได้ดีมากๆนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปปกปิดหงอกเลย ใครที่แบบทำไฮไลท์นะครับ ก็สามารถอยู่กับผมหงอกได้แบบ สามถึงสี่ เดือนเลย โดยที่คุณอ่ะไม่ต้องเติมโคนบ่อยๆนะครับ แล้วก็วิธี touch up นะครับ หรือว่ามาเติมโคนเนี่ย ก็อาจจะใช้เวลาสัก สามถึงสี่ เดือนแล้วเราค่อยมาทำไฮไลท์ใหม่นะครับ วิธีนี้นะครับก็จะทำให้คนที่มีหงอกเนี่ยสามารถทำสีแฟชั่นได้ในระยะยาว โดยที่ไม่ต้องเข้าร้านทำผมบ่อยนะ และอีกและที่สำคัญเลยนะครับ ก็ดูสวยนะครับ แล้วก็ เข้ากับยุคสมัยมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูข้างๆนี้นะครับ นะผมเงามากเลยนะครับ ที่ผมเงาแบบนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์นะครับจาก Molly นะครับ ที่เขามีสารสกัดจากน้ำมันเมล็ดทานตะวันนะครับ ที่ทำให้ผมเนี่ยเงานุ่มลื่นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าใครใช้สีผมของ Molly นะครับ ก็สามารถล้างอย่างเดียวได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องสระต่อนะครับ เพราะว่าตัวสีของเขาเนี่ยมีสารบำรุงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ฉะนั้นให้ทุกคนล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็เซตได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องสระหรือว่าใช้ทรีทเมนต์ต่อเลยครับ แต่ถ้าใครอยากใส่ทรีทเมนต์ต่อก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติขี้เกียจก็สามารถล้างแล้วก็เซตได้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนลอนแบบนี้นะครับ เต้ยเคยสอนไปแล้วนะครับ สามารถลองไปหาดูได้นะครับ ในคลิปก่อนๆนะครับอ่า โอเคสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ